ไม่ว่าจะไปคอนเสิร์ตไหนๆ ไม่ว่าจะไปทำอะไรทุกคนก็พร้อมที่จะผลักดันน้องชายคนนี้เสมอ ขอบคุณจากใจจริงๆครับ <laughs> อาโถ เออ ห้องยังวะ ฮะ เอาคือหลายแท้ ปาดขอบคุณจากใจนะครับ โอ้โห ขอบคุณมากหนู มามามาอันนี้ของแม่พี่ใช่ไหม มาเลยแม่ใหญ่ต้นใหญ่ที่สุดเลยเนี่ย เออโอ้โห อันนี้ใส่เลยใช่ไหมฮะ ฉันจะเป็นราชินีที่สวยที่สุด เป๊ะเวอร์หรือยังคะ หมุนตัวโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณปอกุ้งเผา ที่ให้โอกาสนุกปายและให้โอกาสในตัวนุกธนดลในวันนี้ ขอบคุณพี่พี่ FC ทุกท่าน บุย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 เจอกันจ้ะคนสวยของนุกทั้งหลาย นุกธนดล และพี่พี่สิงห์มิวสิกแมนรวมกับทีมงานทุกคนน้องโจธวัชชัยขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ อ่ะถอดก่อน